สนับสนุนโดย
ผู้ชายนะดูแบบหล่อๆพอถึงเวลานะจะจีบแค่
ปัญญาอ่อนทุกคนนะฮะ
จริง
แล้วของเราล่ะของเราล่ะ
ใช่เหมือนปัญญาอ่อนผมก็ปัญญาอ่อนเหมือนกัน
เออ
เห็นบอกว่าล่าสุดมีเซอร์ไพรส์วันเกิด
ก็น้องเขาก็มีบ้างครับภาษาเด็กวัยรุ่นเนาะ
ใครเซอร์ไพรส์น้องเซอร์ไพรส์วันเกิด
น้องครับ
เรา เซอร์ไพรส์ยังไงคะ
ก็เหมือนจุดเทียนไปลอยในสระอะไรให้เป็น birthday อะไรปกติอย่างนี้แหละแต่ว่า
อ๋อจุดเทียนลอยในสระ
เดี๋ยวจุดเทียนในรอยในสระ
ด้วยเหรอจริง
เลยอ่
หม
เหรอวะ
ะ
ายถึงว่าเอาเทียนจุดที่ตัวเองแล้วลอย
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่จริงเปล่า
จุดที่เค้ก
ไม่ใช่
อันนั้นมันเกินไป
อ๋อจุดที่เค้ก
โอ้ยลอยน้ำ
อันนี้ไม่ใช่
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้น
มันเป็นเทียนที่
วันเกิดพี่ครั้งหน้าผมไปอยู่ด้วยเลยนะ
โอ้
ไม่ใช่
อ๋อ
มันเป็นเทียนลอยน้ำใช่ไหม
เขาเทียนลอยน้ำอย่างนี้
เทียนที่เป็น
อ๋อ
โอ้ย
เหล็กๆอ่ะ
อ๋อ
จุด
เหล็กแล้วก็
แล้วก็ไปเรียง
ใส่สระว่ายน้ำ
เป็นคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ฮะเรียกไม่คำเนอะเฮ้ยทำไงวะ
ปกติ Happy Birthday
Happy birthday
HBD ธรรมดาอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
นี่
มีอะไรเป็นไงล่ะ
เฮ้ยคุณพาไป
เป็นไงล่ะ
ไม่รักไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย
มี ถามนิดนึงนะมีพาไปเจอแม่เมื่ออะไรอย่างงี้ไหม
มีไหม
ก็เจอครับ
คุณนะ
ครับ
ไปฝากเนื้อฝากตัวคุณแม่หรือเปล่าหรือว่าไง
เจอทั้งคู่นะฮะแม่น้องก็เจอกันเพราะว่าเขาเด็กเวลาไปส่ง
แม่เขาก็เจอ
มาเจอพร้อมกันเงี้ยเหรอ
หรือไปอะไร ยังครับ
อ๋อ
ก็คือเวลาไปส่งหรือไปอะไรก็ต้องเจออยู่แล้วสวัสดีครับลูกสาวเข้าไปมันก็ต้องมาส่งก็ต้องเจอให้เขารู้จักใช่ไหมฮะ
เขาม
อ๋ออันนี้ถูกต้องนะ
องเราเขาถามจริงเขามองเราแบบ
อืม
เอ๊ะไอ้นี่อะไรอย่างงี้ไหม
ก็ คงมีแต่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> คงแรกๆคงมีรู้สึกว่า
อ๋อ
เห็นก็รู้เราจากข่าวแหละ
เออเอาเขาก็มีข่าวเจ้าชู้อย่างนี้ไง
จากเราว่านู่นว่านี่ ชุดใหญ่อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มาคุยกันแรกๆแต่ถ้าเราอย่างที่บอกว่าถ้าผ่านไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปมันก็
อืม
ครับ
โอเคดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เข้าตามตรอกตามประตูนะเดี๋ยวนี้
นี่ถามนิดนึงนะแม่เขามีวิเคราะห์วิจารณ์ไหมแกไม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ก็ไม่นะจริงๆพ่อคุณพ่อแม่ครับห่างกับผมอีก
นั่นแหละคือเหตุผล
ใช่
ที่มันเหมือนแบบตรงล็อกไปหมดเลยไง
ก็คือเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็คือห่างอยู่แล้วด้วย
ใช่
โอ้ใช่อย่างนั้นเลยดี
วิเคราะห์กันใหญ่
น่าจะไปคุยกับพี่เคลลี่หน่อยนะ
เออ
อ๋ออันนั้น
พี่เคลลี่ก็ใช้ย่อยนะ
โหพี่
ห่างมาก
พี่เคลลี่กี่ปีวะ
หลายรอบ
อย่าเรียกว่าใช่ย่อยเลยฮะ
เคลลี่กี่ปี
20
20เลยเหรอ
คือตายไปแล้วรอบนึงเกิดมายังมาเจอแกอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยโหสุด
ไม่
เขาปิดตรง
ยอดเลยนะ
เขาดูแล
ตั้งนาน
แม่น้องเขาเรียกเคลลี่ว่าพี่ไง
ตัวเอง
ใช่
โอ้ที่กับพ่อเลย
แรง
โอ้
แรง
นี่โหดมาก
ไอ้เคลลี่มันจะโกรธแล้วเหรอ
พี่เคลลี่ไม่โกรธหรอกพี่เคลลี่คงเคือง
ไม่แล้วไงแล้วตอนไปเจอคุณแม่กันน่ะ
แม่
แม่ผมก็เหมือนสบายๆคือไม่ใช่ว่าพามาเจอต้องแต่งงานกับคนนี้คือไม่ใช่ก็คือเป็นหนึ่งในเพื่อนของลูกหรือว่า
อืม
ถ้าพามาบ่อยหน่อยหรือบอกเขาก็จะโอเคคุยกันอยู่นะ
ไม่แม่มีอำเราไหมพอพาคนนี้มาน้องแกมาแม่มีอำเราไหม
แม่มันก็มีแซวเหมือนเขาก็ดูเขาเอาไม่ใช่ทอมเหรอเนี่ย
เออ
ก็แซวๆครับอะไรอย่างเงี้ยผมสั้นๆเดินมาบึกๆหน่อย
เชื่อ แล้ว ไม่แซวใครแซวคุณหรือแซวแก้ว
แซวผมกังหาครับสองคนช่วงเมาส์มอยช่วงกลับไปแล้วหลังไม้
อ๋อ นึกว่าแซวน้องแก้ว อ๋อแล้ว
อ๋อ
ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แม่ชมไหมน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าสวยครับแต่ก็บอกว่าทำไมข่าวเยอะจังเพราะช่วงแรก
เอาข่าวเยอะใช
มามากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
่
เอาให้ดีนะทำให้ดีเดี๋ยว มันไม่ดีครับเขาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวน้องเขาเสียอะไร
มีข่าวเยอะอะไรอย่าง
แล้วมีข่าวด้วย
อย่างเงี้ยนะ
เงี้ย
ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะไร
เดี๋ยวเราบอกน้องแก้วครับ
เดี๋ยวเราเชิญน้องแก้วมา
พี่เขาชอบน้องมากนะครับพี่อยากจะบอกว่า
เอ อ
เรียกว่าอยากเป็นแฟนด้วยเลยทีเดียวแหละ
เอ๊ะวันนี้เหมือนเรามาช่วยหนุ่มๆกันนะคุณซีล่ะคุณซี
อยู่ ที่น้องแก้ว โอเคเอามาที่คุณซีบ้าง
เออ
โอ้ผมสบายฮะ
นะครับ
มา
WhatsApp หาใครบ้าง
โอ้โห
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งของผมว่าง่ายๆสบายคุณก็รู้อยู่
นี่คุณผมจะบอกคุณสองคนนี้ต้องดูตัวอย่างเขาเอาไว้ใช่ไหมเข้าวงการมาแล้วก็ไม่เคยมีข่าวว่าเป็นแฟนกับใครมีแฟนคนเดียวก็คือเอมี่
ไหน เออจริง รักจริงเลย
นะ
ครับ
ครับ
เอมี่มรกตนะครับ
ไม่ใช่เอมี่กลิ่นประทุม
นี่ไง
นี่ไงมีข่าวกันด้วย
เอ็มมี่กิจปทุม
เหรอ
ไม่กี่ประตูเฮ้ย
นาน
เออ
ผมถามจริง
กลิ่นประทุม
ครับ
คุณไปจีบเขายังไง
คือผมอ่ะก็จะเป็นคือยุคนั้นมันก็ไม่มีไลน์มี WhatsApp อะไรคือผมอ่ะเอาจริงๆผมชอบเขาก่อนที่ผมจะเข้าวงการอีก
ไม่มีสิอย่ามามีนะ
อ๋
อ๋อนางใน
คือ
อ
ฝันนางในฝันเถอะ
มันมีวันหนึ่งที่ผมเจอเขาที่สยามอะครับ
ฮะ
แล้วผมไปเดินกับเพื่อนแล้วเขาก็
โอ้
ใส่เสื้อเป็นเสื้อกล้ามเสร็จแล้วผมแพ้ผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามมากไม่รู้เป็นอะไร
เหรอเหรอ
จริงๆจริงๆผมแพ้แล้วก็เดินสวนกันแล้วผมก็ชอบเขาอยู่แล้วจนกระทั่งว่าแล้วก็หายไปก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาคุยกันแล้วก็จนกระทั่งว่าได้เข้าวงการ
เออ
ก็ถ่ายละครมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าได้มามีโอกาสมาเจอกัน
ไม่แล้วคุณเนี่ยคุยใช้โทรศัพท์เหรอช่วงนั้นอ่ะ
ไม่ผมเงียบครับผมนิ่งผมแอ
เหรอ แอปไม่สนใจเงี้ย
ปทำเป็นเพื่อนกันก็ทำเป็นค่อยๆแทรกซึมเป็นอะมีบาไปเรื่อยๆก็แบบเป็นแบ
เออ อ๋อ
<laughs> เนียน
คทีเรียตัวหนึ่ง
เด็กเนียน
ก็คุยเป็นเพื่อนกันมันพูดเป็นเพื่อนฮะเราไม่ได้บอกว่าเราชอบเขาหรือว่าอะไรแต่จริงๆคือใจเราชอบแต่ว่าผมดันไปเล่าให้กับพี่ทีมงานคนหนึ่งฟัง
เลยรู้เลย
แล้วเขาสนิทกันแล้วพอไปเล่าอะไรความรู้สึกของเราให้เขาฟังแล้วเขาก็
ความแตก
เออ
เขาไปบอกเอมี่หมดเลยทีมงานก็ชื่อพี่ก้อย
เขาต้องบอก
ผู้หญิง
ผู้หญิงครับผู้หญิงก็คือคุยกันธรรมดาเหมือนทำงานเอ้ยสมมติว่าเฮ้ยเวียวันนี้ทำงานกี่โมงเขานัดกี่โมงเขาก็อ่ะ9
เออ
โมงแล้วอยู่เขาก็เงียบแล้วหันมามองหน้า คุยกับพี่ก้อยเหรอ คือ มันจะมี moment แบบมันมีรังสีอะไรบางอย่างแบบหันมามองหน้าคือเราไม่เหมือนเดิมแววตาจะเปลี่ยนไปแบบ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
หวานๆนะแอปแรดเหมือนกันแหละครับ คือมองหน้าเรา
นี่แฟนตัวเอง
มองหน้าเรา
แฟนตัวเอง
ก็ถ้ารู้แล้วก็เก็บไว้ก็ได้แต่นี่เหมือนประมาณหันมามอง
เออ คุยพี่ก้อย
คุยกับพี่ก้อยเหรอ
เฮ้ย
แล้วผมก็เริ่ม
เหมือนจะบอกว่าเหมือนพยายามจะบอกคุณว่าคุณรู้แล้วนะ
ฉันรู้นะ
ตอนนั้นนะครับผมขนลุกเลยผมเอาละสวยแล้วเฮ้ย
โอ้โห โหนี่ขนลุกก่อน
แล้วผมก็มองอ้าวทำไมอ่ะพี่ก้อยบอกอะไร
เอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
เออ
ผมยังแอบต่อยเหรอ
ชอบอ่ะ
ผมยังแอปอยู่
ยังแอบต่อยเหรอ
แล้วเขาก็ เปล่า
เสียงสูงผู้หญิงถ้าเสียงสูง
เออ
เปล่า
แปลว่าโกหกคุณรู้ป่ะ
เออเออ
อะไรเงี้ย
ผู้หญิงเนี่ยนะถ้าเสียงสูงนะโกหกเปล่า
อืม
ใช่ไหม
เปล่า
อ้าว
แล้วเขาก็ทำเป็นไม่สนใจอ๋อเปล่าไม่มีอะไร
หัวใจพองโตป่ะหัวใจพองโต
คือตอนนั้นมันไม่หัวใจพองโตเพราะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา
คนลุกไง
อ๋อ
แล้วมันเพิ่งถ่ายละครกัน
เฮ้ยมันต้องรู้บ้างแหละมันต้อง
ไม่นานมาก
โอ้ยมันสนุกออก
แสดงออกบ้างไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ เพราะเพิ่งถ่ายด้วยกันแรกๆ
อ่าอ่า
เพิ่งถ่ายด้วยกันแรกๆคือเจอปุ๊บเฮ้ยเอมี่อะไรเงี้ยคือเพิ่งเจอกันแรกๆเลยทีนี้ผมเร
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกละ
ความลับแตกกลัวแป๊ก
ริ่มกลัวแล้วฮะ
อ่าอ่าอ่า
กลัวแป๊กกลัวแป๊กกลัวแป๊ก
เริ่มกลัวแล้วว่าคือเวลาเราเข้ามากองถ่ายเราใหญ่มากเราจะแบบ
อ่า
เอ้ยว่าไงทุกคนแต่พอนี้เขารู้ตัวเราก็รีบลงรีบลงรีบลง
อ่า
อ่าอ่า
เรื่อยๆเรากลัวฮะเรากลัวทุกอย่างที่ผมก็เบรกแดนออกมาก่อนเลยไปแอบหยิบโทรศัพท์ไปแบบโทรศัพท์แบบเฮ้ยพี่ก้อยไปพูดอะไรเขาเนี่ย เขาแล้วเขาว่าไงเขาว่าไงคือทีนี้เราก็สืบฮะ
โอ้อยากรู้อ๋อไปสืบ
เอ้ย แกเชื่อฉันฉันจัดให้แล้วแกเชื่อฉันสิ
เออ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 
เชื่อฉัน
แรงขึ้นมา
หลังจากนั้นผมก็เริ่มลองแยบครับ
อ่า
ผม
อ่ะยังไงยังไงชอบชอบฉันชอบฟัง
ก็เลยลองแยบโดยการที่ ผมก็เลยลองแยบโดยการที่โทรไปถาม location
อ๋อ
โทรไปถาม location ซึ่ง
เห็นไหมผู้ชายเวลาชอบหญิงมันจะแกล้งโง่ก่อน
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นป๋ามันเป็นอย่างนั้น
ไอ้เรื่องแก
โง่
ถ่ายที่ไหนอะ
ใช่ไม่ใช่แล้วที่งงตรงนั้นคือเขาก็ถามผมว่าคือปกติแล้วถ้าไม่รู้ location มึงก็ถามธุรกิจดิมาถามกูทำไม
เออ
กูไม่ได้อยู่ location
เอ๊ะมันต้องถามธุรกิจไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยคือแต่ตอนนั้นมันโง่ไปแล้วฮะพอไปถามปุ๊บทีนี้คือเขาเป็นคนน่ารักครับเขาก็เป็นฝรั่งด้วยเขาก็ค่อนข้างแบบอ่
เออเออเออ เออ
บอก
ะยังไงเนี่ยยังไง
อ๋
อ๋อ
คือยังไงเอาบอกมาเลยดีกว่าไม่ต้องมาไม่คือเขาไม่ได้ถามแบบว่าให้จีบเขาหรือว่าอะไรเขาบอกนี่
อถามเรื่องระหว่างเราเลย อืม
ไม่ต้องมาแบบเกรงหรือว่าอะไรหรอกก็เป็นก็ตามสบายก็ยังไงก็ว่ากันไป
แอป อืม
ในเมื่อท่านเปิดทางมาขนาดนี้แล้วผมก็ต้องสานต่อแล้วบอก
เราก็
ฉะนั้นผมก็เลยพูดไปเลยรักนะตัวเอง ผมก็ประมาณว่า ไม่โกรธใช่ไหมที่แบบว่าที่มันเป็นแบบนี้แต่ว่าเอ้ยถ้าเกิด you ผมก็พูดแบบแฟร์ๆนะบอกว่าเอ้ยถ้า you รู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ไม่เป็นไรผมก็รู้สึกว่า คือถ้ามีคนคุยอยู่ผมจะไม่ถามว่าคุยกับใครอยู่แต่ผมบอกว่าตอนนี้ผมก็มีเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็มีคุยบางคนแต่ว่า
อืมอืม
อืม
ตอนนี้คือไอมีความรู้สึกว่าyou น่ารักก็อยากจะรู้จักกันให้มากขึ้นแต่ทุกอย่างก็ยังเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อน
อืม
you โอเคไหมเขาก็
อืม
อี
ได้ ที่เสียงแบบ เสียงสูงแหลม
ใช่นึกออก
โอ้เฮ้ยแต่นี่
แบบน่าตบกระบาลมากเลยแต่ว่าโอเคฮะโอเคเลย
ถือว่าสไตล์เดียวกับผ้มนะถือว่าสไตล์เดียวกับผมนะคือถามเลยพูดตรงๆเลย
ได อันเนี้ย
พูด
ใช่
คือ
ตรงๆเลย
ใช่
ไม่ชอบรอคอย
ใช่
ไม่ชอบการรอคอยตกลงเราโอเคเปล่า
เออเออ
ถ้าโอเคได้จะได้ต่อเนื่องถ้าไม่โอเคพอเลยนะอะไรอย่างงี้นะ
เออโถ
เพราะ
ย
ใช่ผมก็แฟร์ๆเลยเพราะแรกๆเขาก็ตกใจมากฮะ
อืม
คือผมอาจจะไม่เหมือนใครด้วยครับที่ขอไปที่บ้านเลย
เอาเลย
ไปเจอคุณพ่อคุณแม่เลยอะไรเงี้ย
อันนี้บุกเลยนะ
อ๋อบุก
ใช่คือมันไม่เชิงบุกคือผมไม่ชอบทำอะไรหลบซ่อนๆนะสมมุติจะไปรับคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ต้องขับรถมาอีกที่หนึ่งแล้วไปรับเงี้ยอันนี้
เออ อ๋อไม่ได้เอาไม่
โอ้นี่ไม่ได้เลยโอ
ผมไม่อยากทำแบบนั้นผม
เอา
เฮ้ยไม่
้
รู้สึกว่าถ้าเขารู
ดีไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ให้เกียรติกันให้เกียรติกัน
้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยขออนุญาตแบบว่าเข้าไปคุยเลยให้เขารู้จักเราเลยถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนี่
อืม
ผมไม่ได้เข้าไปฆ่าลูกสาวเขาหน่อยถูกไหมฮะ
โอ้ยน้อง
แมนแมน
ยอดอ่ะ
เฮ้ยผมถามนิดนึงคุณนี่นะดูแลความรักของคุณยังไงให้มันแบบมีความสุขรู้สึกหวานชื่นตลอดเวลา
เออ เออ
ไม่หรอกครับก็อย่างที่จริงๆผมว่าผู้ชายทุกคนคือถ้าเราเป็นคนจริงใจสักอย่างผมก็เป็นตัวของตัวเองมันไม่ใช่ว่าพอเป็นแฟนแล้วมันเป็นแค่ตำแหน่งเดียวผมไม่อยากให้มองถึงตรงนั้นคือเราต้องเป็นทุกๆอย่างให้กับเขาได้อะไรเงี้ยเป็นพี่เป็นเพื่อน
อืม ฮะ
แม้แต่บางครั้งที่ เราต้องเป็นเพื่อนสาวเขาได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นถึงขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อใช่ดูเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งเป็นเพื่อน
เพื่อนใช่มันต้องเป็นเพื่อนสาวเขาได้ด้วยคือเราต้องเป็นทุกๆตำแหน่งคือเราอย่าไปตั้งบรรทัดฐานเยอะครับว่า
อืม
คือถ้าจะเป็นแฟนเราจะต้องมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ถ้า
ใส่กรอบเยอะไป
ใช่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราต้องไปหา8คนมารวมกันถึงจะได้ฮะมันไม่ได้บางทีผมว่าคนเราผมมีความเชื่อว่าคนเรามันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก
อืม
คือเราเกิดมายังไงเราก็เป็นแบบนั้นเรานิสัยยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราปรับได้แค่นั้นเองครับ
อืม นึกว่าของคุณเข้ากันได้ดีขนาดนี้แบบปรับตัวกันมาก็นานแล้วเนาะ8
ครับ
ปีมีวางอนาคตไว้เรื่องแต่งงานไว้บ้าง
ฮะ เออ
ว่าไงบ้างคะ
ก็วางครับก็มีคุยอยู่แล้วแต่ว่าคือเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะบวชก่อนครับจริงๆเอาเปิดเผยแล้วกันไหนก็พูดแล้ว
มีคุย อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเหอะ
วันที่ 18ธันวานะครับนี่ไม่เคยพูดในรายการไหนเลย
ทำไม ทำไมทำไมทำไม
อ่ะที่นี่ครั้งแรก
บวชสิครับบวชครับ
อ๋อจะบวช18 ธันวา 18 ธันวาจะบวช
บวชเชิญด้วยนะฮะเดี๋ยว จะคุณเวียยังไงคุณเวียก็ต้องบอกคุณ
ไปอยู่แล้ว
คุณเวียเนี่ย
เวียแล้วพี่ป้องด้วยนะถ้าว่างนะฮะ
เขาต้องขอโหสิกันเยอะๆนะ
พี่อ้อมด้วย
ครับ
เนี่ย
จริงๆรักกันครับกับเวียนี่คือเราดูแลกันมาฉะนั้นไม่ต้องขออโหสิกันนะฮะมีแต่ขอความช่วยเหลือกันนะ
เหรอ
ครับผม
อะไรเนี่ยคู่เนี้ย
มองตาก็รู้ใจกันแล้วนะฮะกับเวียเพื่อความ
โอ้
บวชเสร็จแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้
กับเวีย
เฮ้ย
เวีย
เออ
กับเอมมี่สินะ
กับเอมมี่กับเอมมี่
ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับผ่านเรื่องของความหวังเรื่องหัวใจของสามหนุ่มหล่อของเราไปแล้วนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามุ่งเรื่องของธุรกิจ
ครับครับ
อ่ะธุรกิจของทั้งสามคนเลย
เพราะทั้งสามคนนี้ก็ทำธุรกิจกันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นธุรกิจอะไรก็ติดตามช่วงหน้านะครับ
เธอที่เข้ามาเปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่มีเจ็บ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 เธอที่เข้ามาเปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่มีเจ็บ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 